ข้างในไปดูหลายอย่าง
สร้างโขงกงมังกังต่างทรงมาแก่สร้างเมสร้างผูกามาต่างสร้างธุระน้ำตะกุลพระเดียนไซ ใหญ่ๆน้อยๆคอยมากลางลางมาก่อนปะไตใจเป็นกลางสังขารเป็นหลักเด้อแอดมินเอ๋ยปังกระเรยเมยเตยโซมากาเตียนามพึงเลียเสียพึงปาพระพึงยอมโยมพึงพระกะมาไก่ยังบ่ตายการะมาตรงกงมาตินนางได้กินนอนได้กินปุ่นตินมันตีให้หมดหนีทกส
ใหญ่ๆน้อยๆ
ให้หมดหนีคุมกระรังมันกระเต็นเส้นเขาไว้ก็ให้ได้ใจวารมาตีหมดหนีมีเสีย อุระเมนตินเทนตายมากระตกพกแล้วเมียก็อย่าหายเด้อแอดมินในเหรียญปูเหรียญชัยบารมาแตกรุนแรกไปแล้วให้โศกโศกมันหมานเห็ดหน้าให้ได้เขาเลี้ยงหมูอย่าลืมห้ำบรามาต่ำเขากระรู้เขากำเขาเจ้าการามาเต่าสุบะเตา
เด้อแอดมิน เลี้ยง
เงินลังเขาพระเจ้าลังโฮมโอดอลลาร์ยูโรแสนอัพลานอัพมุมะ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 โกโมมะมะแบ่งพันมาตังถูตังกูตังกูตังกูนะมีนะมาราจาริติแรงบ่เสียถ่วมบ่เสียมิแต่กินกับเจ้ากับหลวงพ่อเดียนไส้หัดโตมิมีบาทเดียวไปได้ทั่วโลกกกมากระเรียนเรียนจนหอได้ถ้ามีค่าเคียงบินพระเจ้าขา
เลี้ยงเฮ็ดหน้าให้ได้เขา อัพอัพ
สา
เรียนจนหอได้ถ้ามีค่าเครื่อง
ธุสาธุ ข้างในไปดูหลาย
ต่างโขง
บินพระ
อย่าง
กงมัง
เจ้าค่ะ <laughs> เกมครับเกมแล้วครับ อดีตพระเดือนชัย เกมแล้วนะครับ จบเกมแล้วครับมื้อนี้ เมาเรา ขับรถพาไฟแดง
ตรงว่ามังกังเตนังกังก้อนซ้อนมอนบนกันแต่พ่อแม่เอ้ย
พระคาถาเด็ดมากครับ
ทรงมังกาสมมากาสะสองสองสองสอสองสองสองหูสองเห็นผลเจนเวนสันมอนแก้มนกจันแวนเป็นกันโตนกเขาเงากันมังกาอันว่านกกกกันไตเขาป่าใหญ่ละมาใหญ่ละนอผูผู้มีพระกระเซินบนอยู่คือแหงปองแปงแปงกะแดงกะตรงหาเส้งแมงกะตรงซ้ำมองกองละมองกะเต็งว่าตังเต็งเบงเองเบงกังขอตอบตรงๆว่า
สองสอสองสอด เจอ โอ
มังกังเตนังกังก้อน
้ ถ้าไม่ใช่พระเนี่ย ฟ้อนใส่แล้วเขาบอก <laughs> เออเกมครับเกม เนื่องจากขับรถผ่าไฟแดงนะครับที่มุกดาหารเนาะ ที่อยู่ที่อำเภอ อะไรสักที่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู
ยางขึ้นผู้ไวไวปกะละมากะละมาตอนไม่งอดโตใหญ่ละขี้เข็บตะกาบโกบกาบมะกะเตาแมงงอละแมงเงา
มี จับยาบ้าได้ตั้งสิบเจ็ดเม็ดนะ
งูเหลี่ยมงูแหลมตามมาตวงจงงางปริยังต่างสมมาเตาเจ้าป่าเจ้าเขาเรามาละบเทพเทพเจ้าเราเทพป่ายางขึ้น
<laughs> เกมครับเกม พูดได้คำเดียว
ผิวโกงของไผ่ป่าลายเมืองมาสู่หมูนาคาใหญ่น้อยลายตวนละหมื่นแสนแควนเสนาเคียงบ่าหกหมื่นนับแต่คนแก่นกาแสนล้านโกดกีบ ลือลือให้ไฟฟ้าเฮอไรแอนแสนภาษาวาส้มเสื่อนว่าวรเมื่อนเมืองอันอันว่าแปลงคนก่อผู้บาละเจ้าจอมไตร
โอ้โหเห็นไหมครับ อยู่ในอังสะนะ
ว่านั่นแล้ว
ยาบ้า
นั่นหน้าฝูงสตาใหญ่หน่อยคอยเครื่องว่ายักบน
คนในอังสะเจอยาบ้า
คนมากล้นแม่พระธรณีแม่พระ
ไม่น่าเลยนะครับ มีหน้าละแกเป็นแบบนี้ <laughs> ก็พูดได้คำเดียวว่า อย่าหาทำนะครับ เกมเลยนะครับ <laughs>